สวัสดีครับเซลล์บอลนะครับโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์ครับ เตรียมส่งมอบเป็นหนึ่งคันนะครับ FortunerLeader G นะครับ คันนี้เป็นสีขาวมุก หลังคาดำ ราคา 1,412,000 บาท แต่คันนี้ได้อัปเกรดเป็น GR Sport จะอัปเกรดอะไรชิ้นไหนบ้าง เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ มาดูด้านหน้าก่อนเลยครับ ด้านหน้าตัวนี้จะเป็นตัวกันชนของ GR Sport นะครับ ฝาครอบไฟตัดหมอกดำเขี้ยวดำไฟหน้าตัวนี้คือโปรเจคเตอร์เดิมๆ ตัว Leader G เขาให้แบบนี้มาแล้ว อักษร Fortuner ติดตั้งเพิ่มไปให้นะครับ ตรงฝากระโปรงของแท้ Toyota ถัดลงมาก็จะเป็นโลโก้แก้วนะครับ ติดตั้งไปให้ด้วย อีกลงมาอีกนิดนึงจะเป็นตัวกล้อง 360 องศารอบคัน แล้วก็มีโลโก้ GR Sport ติดตั้งเพิ่มมาให้นะครับ ข้างหน้าคือชุดของ GR Sport เลย กันชนทั้งอัน แล้วก็ด้านข้างกันต่อครับ ด้านข้างล้ออัลลอย 18 นิ้วตัวนี้ตัว Leader G ให้มาแล้วครับ เป็นสี two-tone แบบนี้เลย ส่วนด้านข้างนะครับ ติดตั้งเพิ่มมาให้ก็จะเป็นตัวกันสาดแท้โตโยต้าแล้วก็จะมีสีหลังคาดำที่พ่นให้ตั้งแต่กระจกมองข้าง ยาวไปถึงสปอยเลอร์ด้านหลังเลย ฟิล์มเซรามิกไฮคูนะครับ ติดตั้งไปให้ มือเปิดสีดำลูกค้าได้เลือกเป็นสีดำแล้วก็จะมีเบ้ารองมือเปิดลาย Kevlar นะครับ กล้อง 360 องศาก็ซ่อนอยู่ใต้กระจกมองข้างด้วย มาดูด้านในนะครับ ด้านในอันนี้ก็คือติดตั้งเพิ่มจะมีตัวหน้าจอ Android 9 นิ้ว แล้วก็จะมีตัวพรม 6D นะครับ เราก็ได้ปูไปให้ด้วยพร้อมแผ่นไวนิลตัว Leader G ตัวนี้คือได้เบาะหนังมาแล้วนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าด้วยคู่หน้า นี่ข้างหลังแล้วก็ปูพรมให้แบบนี้เลย ปูพรมให้รอบคันเลยนะครับ ปูพรมทั้งคันเลย ภายในข้างหลัง ติดตั้งเพิ่มให้ก็จะเป็นตัวกันชนหลังของ GR Sport นะครับ แล้วก็มีตัวสครับเพจติดตั้งไปให้ด้วย แล้วก็จะมีตัวโลโก้แก้วของแท้โตโยต้าติดตั้งเพิ่มไปให้นะครับ แล้วก็โลโก้ GR Sport อีกหนึ่งอย่างก็คือประตูท้ายไฟฟ้า ตัว Leader G ก็ติดตั้งเพิ่มไปให้นะครับ ข้างหลังแล้วก็ปูพรมมาให้แบบนี้เลย ปูพรมให้ทั้งคันเลย แล้วก็มีถาดท้ายด้วย ข้างล่างถาดท้ายก็ปูให้แบบนี้เลยนะครับ ตัวหน้าจอเดิมแล้วก็คืนให้ลูกค้านะครับ แล้วก็มือเปิดที่เป็นโครเมียม แล้วก็ผ้ายางของเดิม แล้วก็คืนให้ลูกค้า เวลาปิดแล้วก็สามารถปิดกดปุ่มได้เลย อัตโนมัติลงแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ Fortuner แต่งหล่อๆแบบนี้แต่งเรียบๆแบบนี้นะครับ ให้ทักหาเซลล์บอลเลยเซลล์บอลยินดีให้คำแนะนำนะครับสำหรับบอลขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ามีคลิป มีรถแต่งสวยๆเดี๋ยวมารีวิวให้ดูใหม่นะครับ สวัสดีครับ